สวัสดีกันทุกท่านวันนี้ก็กลับมากับช่อง BunnyGirlYumisako_Chan กันนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับ ไอ ดี หลักกันนั่นเองนะคะซึ่ง ไอ ดี หลักนะคะ มีเซนนะคะ เป็น skin แมงมุมเซนนั่นเองนะคะ Spy King นั่นเองนะคะทุกคน เป็น skin ที่เราสุ่มได้นะคะ สวยไหมคะทุกคน อืมเนาะแต่จะบอกว่าเราเล่นซิน เอ้ยเซน <laughs> เซนใน ไอ ดี นี้แล้วเรารู้สึกว่ากากมาก เราก็เลยว่าจะมาทำคอนเทนต์หาคนแบกกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพิมพ์ในแชทโลกกันนะคะ ว่าหาคนแบกแรงค่ะ เราเล่นไม่เก่งนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ดูว่าจะมีใครหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีนะคะ เราก็จะให้เขา add มานะคะ แล้ว add มาเสร็จปุ๊บก็ให้ เดี๋ยวเราก็จะเชิญเขาไปเองนั่นเองนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็น rank อะไรแต่ขอให้เราแบกแบกเราได้เนาะเราอยากไป rank king ค่ะทุกคน เราอยากไป rank king หรือว่า rank เอ่อที่แบบสูงๆหน่อยอะที่ไม่ต้องแบบถึงขั้นแบบสูงมากอะทุกคน เอาแบบดูดีอะทุกคน อ่าซึ่งสำหรับใครที่อยากแบกกับเราก็ทิ้ง Facebook ไว้นะคะ เราไปเริ่มหาคนแบกเลยนะทุกคน เฮ้ย เราเล่นจนรถสองรอบแล้วทุกคน เราก็เลยไม่กล้าเล่นเองอีก คือเราเล่นแรงกับรถเซนไม่ได้จริงๆ เราติดเราติด ไอ แปด อะทุกคน เราติดรถ ไอ แปด ทุกคน เราเลยเล่นเซนแล้วมันแบบเบี้ยวเลยทุกคน คือมันแบบโหดูช้าไปเลยดูกากไปเลยทุกคน ติดเล่น ไอ แปด อีก ไอ ดี รองเลยทุกคน ติดเล่น ไอ ดี รอง ติดเล่น ไอ ดี ไอ แปด ไอ ดี รอง ซึ่งมันแรงถูกปะ ไอ แปด อะ เออ มันแรงดีๆเลย โอ้โห แล้วสู้เซนได้ด้วยนะ ไอ แปด อะ ที่สำคัญ อาจจะเป็นรถที่ไม่ค่อยดีแล้ว เพราะว่าเราไปเล่นเองแล้วมันดูกากมากอีกอย่าง เซนเราแค่เลเวลสี่เองอะทุกคน อาจจะเป็นเพราะเลเวล อาจจะเป็นเพราะเราด้อยลง เพราะเราก็ไม่ได้เล่นมาประมาณหนึ่งวันเนาะเกมรถเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยทุกคน ซึ่งเรานะคะ ได้ทำการคัดลอกไปแล้วนี่นะคะทุกคน หาคนแบกแรงค่ะ แล้วเล่นไม่เก่งนะคะ เฮ้ยทุกคนพร้อมไหม ทุกคน เราไม่เคยพิมพ์ในแชทโลกนะคะ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเราเนาะ นี่จะเป็นคลิปแรกที่เราพิมพ์ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หาคนแบกแรงค่ะ เราเล่นไม่เก่งนะคะ โอเคนะทุกคน พร้อมไหมเฮ้ยทุกคน เราไม่เคยส่งในแชทโลกอะถ้าเกิดว่าอ่านก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้ friendly ขนาดนั้น คือตอนนี้ไม่มีคนไทยเลยอะเนาะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าเราส่งไปต้องมีคนไทยมาทุกคน พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมอาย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 าโอ้ my god เออดูคนนี้ดีคนนี้เขายังส่งมาตั้งสองรอบอ่ะ เพราะมันไม่มีใครสนใจ อุ้ยทุกคนไม่มีคนไทยเลย เอาไงดีแต่ส่งไปไว้ก่อนจะเป็นไรไปเนาะ <laughs> ทุกคนบอกลีลาจังครับพี่ <laughs> ถ้าพี่ลีลาขนาดนี้พี่มาเล่นกับผมเลยก็ได้นะครับเขาจะบอกประมาณนี้ <laughs> เขาพิมพ์อะไรอ่ะเขาพูดถึงไทยอ่ะทุกคน อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพิมพ์เลยละกันโอเคทุกคนส่งไปละ สวัสดีค่ะคนแบกแรงค่ะ เราเล่นไม่เก่งนะคะ เออ เอ้ยรอรอทุกคนรอรอเผื่อจะมีใครหน้าใหม่ๆแอชมานะคะหรือว่าแบบตอบ นี่เนาะสวัสดีค่ะหาคนแบกแรงค่ะเล่นไม่เก่งนะคะ <laughs> ก่อนเราจะส่งนะทุกคนคือเราไม่เคยพิมพ์ในแชทโลกเลยนะคะ เราเล่นไม่เก่งนะคะเราเล่นไม่เก่งนะคะแต่คือเมื่อกี้นะคะไม่มีเลยทุกคนรอรอรอทุกคน มันไม่มีจริงๆหรอเนี่ยคนแอดก็เป็นคนเก่าๆเนี่ยทุกคนไม่มีเลยเหรอโอ้ แล้วเขาพิมพ์มาทำไมหนึ่งสองคืออะไร อะไรคือหนึ่งกับสองงงเวอร์ <laughs> อ่ะทุกคนเราขอถามอะไรหน่อยนะคะเผื่อจะเป็นความรู้สำหรับคนที่ไม่รู้ก็คือตัว วี อะค่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะตัว วี ที่อยู่บนโปรไฟล์ของแต่ละคนเนี่ยตรงเนี้ยโอ้เละมาก ตัว วี ที่อยู่บนโปรไฟล์ของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นสีทองสีม่วงหรือว่า หรือว่าแป๊บ โอ้ย ปิดไปก่อนแล้วกัน หรือว่าจะเป็นสีฟ้าฟ้าเนี่ยค่ะทุกคนมันเอามาจากไหนหรอคะหรือว่าเราต้องซื้อขั้น หรือว่าอะไรหรอเนี่ยตัว วี แบบเนี้ยเนี่ยสีม่วงกับสีฟ้าแล้วก็มีสีทองด้วยอะค่ะคือเราอยากได้ค่ะทุกคนมันดูเท่ดีทุกคนใช่ไหมนั่นแหละเวลาพิมพ์แบบโอ้อุ้ยมีคนแอดมาทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราลองรับแอดเขาดูนะคะ <laughs> เรารับแอดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน เอ้ย อุ้ยเขาชวนมาแรงค่ะทุกคน ใครไม่รู้ ลองไปดูอุ้ยเขาโอ้ยทุกคน <laughs> คือมันไม่สมควรที่จะมาเล่นด้วยกันเลยคือแรงเขาแบบดีกว่าเราเยอะ สวัสดี ดีค่ะ เหมือนได้เหยื่อแล้วทุกคน <laughs> ได้เหยื่อแล้วแอดมาเลยอ่ะโอ้เวอร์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  นี่ค่ะ เล่นกันเลยไหมได้ค่ะแบกด้วยนะคะ เออ นะคะ ได้ค่ะ โอเคไปทุกคนไปเริ่มกัน เช่นกันค่ะ เอ้ยพิมพ์ไม่ทันแต่ตอบตอบตอบให้แล้วนะตอบให้แล้วนะเผื่อมาเห็นคลิปนี้ โอ้ยดูทุกคนดูดูดูเขาดูเขา เดี๋ยวเราเปลี่ยนสายให้ดีกว่าแต่ว่า เอาสายอามีเอาเขาเอาเขาให้เราเล่นเป็นอะไรเฉยเลยโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคเล่นอันนี้ก็ได้ค่ะเล่นน้องเซนก็ได้ค่ะน้องเซนเราจะเรียกรถว่าน้องทุกคันเลยนะคะที่เราเล่น โอเคไปทุกคน let's go ถ้าเสียงในเอ่อถ้าเสียงรถ ดังก็ขออภัยด้วยลืมปิดเสียงอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวถ้าเราเบาเสียงเกม เพราะว่ามันดังเวอร์ตอนคลิปคลิปนั้นนะคลิปที่แล้วคือดังมากเลย อุ้ยชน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 มีคนแบกแล้วทุกคนแต่แรงเข้าสูงแล้วทุกคน <laughs> แรงสูง อย่าทำเร็วนะครับพี่ถ้าพี่ทำรถนี่พี่ขายหน้าเขาแล้วผมขายหน้าผมเหมือนกันพวกผมเล่นกาก เออตรงว่างๆตอนนี้อ่ะ เออเห็นแล้วเห็นแหนมแล้วสวยว่ะแซ่บเวอร์ สวยสวย อ้าวทุกคนทำไมเราอยู่ที่หก <laughs> ทุกคนขอโทษนะคลิปนี้มันกากเพราะเราไม่ถนัดรถเซนเลยอ่ะ จริงๆอ่ะเราอยากได้ ไอ แปด แต่ว่า ไอ ดี นี้มันไม่มี ไอ แปด คือเราติด ไอ แปด เวอร์เวอร์ทุกคนก็เห็นอยู่ไม่เห็นนี่เพราะเรายังไม่ลงคลิป <laughs> ทุกคนก็เห็นอ่า sorry นะคะ พี่ค่ะ พี่ค่ะหนูขอโทษนะคะพี่พี่อย่าลืมนะคะว่าพี่แบกสาวอยู่ค่ะวิแบตจะหมดด้วยค่ะพี่ค่ะ อ่อยเต็มที่ค่ะลูก <laughs> เอาไว้สุดเลยอยู่ที่ผัว <laughs> หยอกหยอกนะคะทุกคนหยอกหยอกหยอกตอนนี้นะคะเราได้ที่โหลค่ะทุกคนตอนนี้เขาไปบางแสนกันหมดแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เรายังอยู่เอ่อปทุมธานีอยู่นะคะหรืออยู่กรุงเทพอยู่เขาไปถึงบางแผนบางแผนบางแผนบาง ทุกคนขอโทษเราเล่นไม่เก่งจริงๆตอนนี้เราติด ไอ แปด เราไปเล่น ไอ แปด นอกโลกนอกโลก <laughs> นอกโลกไม่ใช่นอกโลกนะคะทุกคน โอ้โหตายแล้วตายแล้วรถอีกแล้วรถอีกแล้วเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร I'm sorry don't leave me Oh sorry Oh my god เปิดเก ส่งหัวใจ <laughs> ทุกคนเราอาจจะพูดผิดนิดนึงนะคะ <laughs> รถไปอีกแล้วค่ะทุกคนไปแล้วค่ะกูไม่ต้องไปแรงไหนละฮะ กดไลค์ <laughs> อุ้ย เราเปลี่ยนรถดีกว่าวะไม่อยากใช้เลยอย่ากูอย่าใช้เลยรถคันนี้เออ ไม่ดี ไม่ใช่ไม่ดีสิกูเล่นไม่ดีเอง เอาเป็น น้องก็ได้อะน้องก็ได้ใช้น้องแล้วกัน อ่า ไม่สะดวกค่ะ ขอโทษนะคะไม่สะดวกค่ะขอโทษนะคะทำคลิปอยู่ค่ะ <laughs> พ่อหนุ่มสุด เท่ของเรานะคะเขามาแบกเราในวันนี้แต่เราพาไปส่องโปรไฟล์ นี่นะทุกคนนี่นะคะนี่นะคะพ่อหนุ่มเทพของเราในวันนี้นะคะ ทุกคนเป็นไงทุกคนต้องหลงรักพ่อหนุ่มคนนี้ค่ะ แล้วส่งของขวัญให้พ่อหนุ่มสักเออ สองชิ้นนะคะโอเคค่ะ <laughs> โอเคถ้า ถ้าถ้าพร้อมแล้วก็ไปได้เลยนะคะตอนนี้นะคะคุณคุณคุณไม่พอคุณทำอะไรคะคุณคุณใช้รถเซ็นไปเลยค่ะคุณไปใช้นะ เอ้ยมีคนมาเล่นด้วยอุ้ยเขาเชิญสาวมา สาวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิโอ้โหทุกคนดูสิ มีคนมาเล่นด้วยไว้ใจได้ไหมคะเนี่ย โหดูสิทุกคน ดูดูดูทุกคนเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว โอ้โหเราขอใช้รถคันนี้แล้วกัน
นี่มาลองชุดนี้แต่ชุดนี้ใส่ได้
เดี๋ยวก็เสร็จ แป๊บนึง
ชุดนี้เรียบร้อยอยู่ได้
เฮ้ยทุกคนดูเขาเชิญสาวมาสิดู <laughs> ตอนนี้เป็นคนโมโหละ <laughs> อุ้ยสาวสุดสวยแซ่บเป๊ะเวอร์ชุดบิกินี่ทุกคน <laughs> ดัดจริตมากแม่คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดูปัญญาอ่อนนิดนึงอุ้ยไอแปดอ้าอยากเล่นน้องอยากเล่นน้อง <laughs> ชุดสุดบิเกอร์เวอร์จ้า เขามีสาวสวยค่ะเขามีสาวมาเล่นด้วยนะคะทุกคนคนนี้เขาเป็นผู้หญิงที่แบบ เล่นเก่งนะคะทุกคน เออเนาะ อืม รถคันนี้มันค่อนข้าง เออไหนอะที่แบบว่าเดียวในคัสก็เอ้ยไม่ใช่ในคัสไอไอเซลฟ้าฟ้ามันเรียกว่าอะไรไม่รู้ถ้าไม่รู้ก็หา คราวนี้ถนัดเพราะว่าใช้รถที่มันแรง ไม่เหมือนกับเซนที่ช้าแบบเรา เรารู้สึกว่าเซนมันเปลี่ยนไปทุกคนหรือว่าเราเล่นไม่เป็นอีกอย่างเราติดไอแบกทุกคน เด็กที่ทุกคนไม่เคยดู เฟสดึก เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราอาจจะเล่นซาตานี้ตาสุดท้ายแล้วเดี๋ยววันเดี๋ยวเราจะสองนะคะเหลือคนอื่นนะคะเราไม่เอาคนเดิมค่ะทุกคนเราต้องเปลี่ยนคู่ค่ะ เราต้องเปลี่ยนคนหนึ่งนะคะทุกคนเราจะคนเดิมไม่ได้นะคะเอาคนเดิมไม่ได้ เราจะไม่เอาคนเดิมทุกคนเราต้องสู้คนใหม่เราเล่นเราเล่นเราเล่นเราไม่ได้เป็นคนแบบนี้ ผู้หญิงที่เขาเชิญมาด้วยนี่ แล้วก็เขาหน้าตาดีเธอดีมากมาก เราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาเชิญมาด้วยนี่นะเขาเป็นแฟน ใช่เขาพยายามจะแซงเราให้ได้เนี่ยดูดิ แต่ไม่เป็นไรขอโทษทีรถคันนี้มันแรงสำหรับเราค่ะ อุ้ย อุ๊ยเป็น เอ็ม วี พี ด้วย โอเค แรงกูอัพ แรงอัพแล้วทุกคนขออภัยในความหยาบนะคะ เธอ เธอสวย เรากดไลค์ให้เธอแล้วกันในความที่เธอสวยนะคะ เธอจะเอารูปใครมาก็ไม่รู้แต่เธอสวย รู้แค่ว่าเธอสวย <laughs> อ้าว เขาไปแล้ว เขาไปเฉย เดี๋ยวเรามีเพื่อนเรามาไหม อ้าวทุกคน
ก็ไม่ใช่ว่าใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสดใส
มันเจ็บจนทนไม่ไหว เขา
รักไปหัวใจต้องตายทุก
มันเจ็บจนทนไม่ไหว
ครั้งทำไมต้องเป็น
เขาทิ้ง
ฉั
มีท่าร้องไห้ไหมทุกคนเดี๋ยวอยากได้ท่าร้องไห้
น ต้องถูกเลือกให้ผิดหวั
มันเจ็บจนทนไม่ไหว
ง
ไม่เป็นไร อัปเกรดก่อน เราจะไม่สนโอเค <laughs> ใช่ใช่โอเค เรียบร้อย อ่า โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็เรานกค่ะทุกคนเราไม่ได้พูดกลับบ้านนะคะ เพราะว่าเขาออกไปทั้งคู่เลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะคะ สงสัยเราเปิดไมค์ไม่ได้ก็ เดี๋ยวเรามี อี พี สองนะคะทุกคน อี พี สองนี่เราจะหาให้ได้สองคนนะคะ ถ้าหาไม่ได้ก็อย่างนี้เหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าเราหวังว่าจะไม่ได้เจอแบบนี้อีกนะคะ ก็คือเขาไปแบบไม่บอกไม่ลาไม่กล่าว คือมันเป็นเรื่องที่แบบเราจะเปิดเพลงเศร้าให้ทุกคนฟังนะคะทุกคน ในระหว่างนี้เราจะมารับของดีๆเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วทุกคนยังไม่ถึงโอเค โอเคค่ะสำหรับถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย อยากให้มี อี พี สองกดไลค์ถึง สิบไลค์ก็พอแล้วค่ะ อี พี นี้เรานกค่ะทุกคน โอเค บ๊ายบาย